ตึงอะโยกเยกโยกเยกโยกเยก
โยกเยกโยกเยก้ว่าง
โยกเยกเอ ยอะน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
เออ เออเอ้ยเอ้ยหงายท้องอ่ะ
ลูกหมูหางงอกอดคอโยกเย
เอ้ย
ก
แหงนคอจะหักอยู่แล้วเนี่ยแหงนบอกอะไรอ่ะ
โยกเยกเอ้
หมวย
ยน้ำท่วมเมฆ
โอ้เล่นกับหมวยเหรอ
กระต่ายลอยคอลูกหมูหางงอกอดคอโยกเยก อ่ะอ่ะ
เอ้ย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 กระโดดกระโดดเอ้ยเก่งเว้ย
เก่
เก่งเว้ย
ง
อ้วนเก่งเว้ยตบมือแตะแตะโอ้เก่ง
อะเก่ ง
ไอ้ไงไงไง
อะโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ
เอ้ยไงไงไงเอ้ยเก่งเก่งเว้ย
กระต่ายลอยคอลูกหมูหางงอกอดคอโยกเยกอ้าวไม่ตึงเลย
เก่งเว้ย
อะตึงกันอะตึง เดี๋ยวหน้าดิ ชอบทำหน้าแบบเจ้าเล่ห์มากอะเด็กคนเนี้ยดูดิ จริงจริงๆนี่อะไรเนี่ยไหนไหนคอน้องอยู่ไหนคะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> กอน้องอยู่ไหนคะ
หนูไม่มีคอค่ะ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะอ้าตบมือแปะแปะอ้าตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะอ้าตบมือแปะแปะเอ้ยทำไมเสียงดังจังตะตะตะ
แตะแตะเอ้ย เอ้ยตบมือแตะ เออ
อะตะตะตะ
ชุดนักลงคานชุดอะ
ดูหน้าเลย
สุดใส่ชุดราตรีมาเหรอจ๊ะ
อะตะ
ฮะคนสวยใส่ชุดราตรีมาเหรอเอ้ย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 อะไรวะ
อ้า เก่
โอ้ยไอ้เหมือนมาแบบเวทเองเวทเองเออเออเออเก่ง
ง
อ้วนเอ้ยแม่ไปไหนลูก
อะเก่ ง
อ้วนเอ้ย
เอ้ยเสียงแม่ไหม
แม่ไปไหนคะ
เอ๊ะรู้ไหมคะ
น้อง
รู้ไหมคะ รู้ไหมคะอ้า
น้องเอ้ย
ว
เลย
เอาลุกขึ้นมา
ลงหมอนพอดีเลย
แกล้งเลยแกล้งเลย
เอาลุกขึ้นมาเอาลุกขึ้นมาอ่ะหนึ่
โอ้ยลูก
ง
ลงหมอนพอดีเลย
สองอุ้ยเอ
เอ้ยเก่งเก่ง
เก่งจริงๆเลย
อ
อ้วนเอ้ยแม่ไปไหนคะ
ลงหมอนพอดีเลย
แม่หนูอยู่ไหนลูก น้องแม่น้องอยู่ไหนคะ
อะโยเกโยเก
น้องเอ้ย
กี้คุกกี้คุกกี้คุกกี้
น้องเอ้ย เดี๋ยวไปไปไป
คุกกี้คุกกี้อะคุกกี้คุกกี้
พยายามไปกระดกขายกขายกแข้ง
ได้ไหนเขาว่าไง อยากได้ไหนเขาว่าไง น้องแม่น้องอยู่ไหนลูก น้องเอ้ยทางนี้ลูกทางนี้
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
ว่าง
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
อ้วนจ๋า อ้วนเอ้ย
เอ๊ะใครเรียกนะ
อ้วนเอ้ย
เอ๊ะใครเรียกคะ
อ้วน ทางนี้ลูกน้อง
น้องเคี้ยวอะไรอ่ะ
ลืม ลืมต้อปากยังคะลูก
น้องเคี้ยวอะไรอ่ะ
พยายามจะยกแข้งยกขาเนี่ย
อ่ะหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าตัดแล้วน้องจะเดินได้ลูก
สองสามอ่ะฮึบฮึบเลยค่ะอ่ะเดินไหมคะอ่ะยืนไหมคะอ่ะมา อ่ะมายืนมา
อาจับ
ยืน อ่ะมาเร็วยืนอ่ะมา มาเร็ว มาเร็วยืน
ยืนไม่ได้ไหมลูก
อ่ะยืน
น้องเอ้ยสู้ๆลูกแล้วตุ้มุ้ยตุ้มุ้ย
มายืน เร็วยืนอ่ะมายืน
ตุ้มุ้ยแล้วไปแล้วแม่อยู่นี่ลูกอ่ะแม่อยู่นี่
ต้องประคองแขนเขา
อ่ะหนึ่งอ่ะสอง
จ้า ระวังขานะ
อ่ะสามเอาฮึบเอาลุกขึ้นมาเองเอาลุก
ระวัง ไหม
พยายามพยายามพยายาม
ขึ้นมาเอง
ไม่แม่แม่อยู่ทำอะไรไม่เป็นแล้วแม่อยู่
กระดกขา พยายามกระดกขาแต่ไม่ได้ไงน้ำหนักตัวเยอะ
แม่ บ้าแล้วแม่ชื่อปากมึง
ขึ้น อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะยกแรงๆอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะฮึ
อ่ะชอบ ชอบ
เก่งจะขึ้นหนูขึ้นไม่ได้หรอกเดี๋ยวแขนหนูตึง
มัน มันไม่เหมือนบนที่นอนนิ่มๆไง
อ่
เออ
เวลาเว
า
ใช่ใช่วันนี้นี่มันสามารถถีบตัวเองได้เออ
เว เวลาลงเขาแบบนั่งได้กระแทกได้ก้นไม่เจ็บอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะ
ไอ้แขนเขาเกร็งแขนเนี่ยแขนมันติดไง
น้องเอ้ย น้อง ไปไปน้องเอ้ยทางนี้ลูก
ไปแล้ว
กอย่า
เฮ้ย
ไปแล้ว
ใครเรียกแม่เรียก
น้องแม่อยู่นี่ลูก
ไปแล้ว เดี๋ยว
แหงนมองหลอดไฟอยู่เนี่ย
น้อง
อาจารย์จ้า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 
แหงนมองหลอดไฟแสงไฟแน่เลย
อาจารย์จ้าจ้าจ้า อ่ะตบมือหน่อยค่ะอ่ะช่วยกันตบมือแล้วเนาะ
น้องมองไฟเหรอลูก
อ่ะถอยเกียร์หลังก่อนตึ้ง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 
บ้าเล่น
น้องเอ้ย
ไม่เปิดโปงค่ะ
น้องเอ้ย
อ่ะไม่เปิดโปงค่ะเดี๋ยวเขาเห็นจิโมะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเขาเห็นจิโมะค่ะ
กอย่า กอย่าเอ้ย
ตบมือแปะแปะอ่ะตบมือแปะแปะอ่ะตบมือแปะแปะ
เออ อารมณ์เล่นเลย
อ่ะจับปูดำขยำปูนา
จับ
จับปูมาคว้าปูทะเล
จับปอนะอ่ะจับจับจับ
อยู่นะ
ทางนี้ลูกแม่อยู่นี่ลูกน้อง น้องเอ้ย อยู่ไหนคะ
มามามาเห็นจิโมะแล้วค่ะเห็นจิโมะแล้วค่ะ ตึ้
ลูกบ้าเล่นอีกแล้วลูก
ง ตึ้งอ่ะผิดจิโมะด้วยค่ะ
มีอึบไหมทางดูหวานดิ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะเดี๋ยวจะช่วย
อ่ะฮึบฮึบฮึบอ่ะหนึ่ง
ขึ้นมา อ่ะขึ้นเองนะไหนขึ้นเองลูก
เอามือส่งมือให้นิดนึง
สอง สามเอาฮึบอ่ะฮึบเร็วเร็วเอาหนึ่ง
น้องมาแล้ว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 ไปแล้วแล้ว
ลุกมา
อ่ะสองอ่ะสามอ่ะฮึบอ่ะอ่ะอ่ะช่วยจับขา
เอ้ย ทำไมลุกเร็วเลยอะ
นี่กับลูกกู
ทำไมลุกไวเลยอ่ะ พอพอก็ยัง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 
เอาใหม่อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะตึงอ่ะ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 ช่วยจับขา
อ่ะ ทำไมเก่งอ่ะ ทำไมเก่งอ่ะ
จังเลยลูกเอาเหมือนไหมเหมือนไหม
ทำไมเก่ง
นั่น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 
ทำไมอ้วนเก่งอ่ะ
เก่งจังเลยอะดึบดึบได้
เอาใหม่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ไม่เอาอยากเมื่อย
เออเออ
ระวังนะ ระวังระวัง
ไม่ยอมแล้วไอ้เรา
ไม่ยอมอ่า
เอามาจับขาให้
มาจับขาไม่ได้ขึ้นไปอ่ะ
ดูนะดูนะ
จับขาให้อ่ะหนึ่ง
บอกว่ามีคนจับขาให้ขึ้นไปนะ
รุ่นนี้นี่ซื้อที่ไหนได้นะ รุ่นนี้ซื้อที่ไหนได้
ฮิตปา ฮิตปาไม่ใช่ฮิตาชิฮิตปา
โอ้ยเก่งเว้ย
อ๋อรุ่นนี้นี่ซื้อได้ที่ฮิตปา
ฮิตปา ฮิตปา
ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยรุ่นเนี้ย
อ่ะอ่ะก็ทานทานหมดแล้ว
อะไรมาแล้วเหรอคะอันหนึ่งสองสอง
เอามีคนแบบพยุงพยุงให้อะ
โอ้ยเดี๋ยวดิอย่าปล่อยมือปล่อยมือพี่เจี๊ยบก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้ต่ำละอันนี้ต่ำเกิน
เดี๋ยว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 
อันนี้ต่ำเกิน
น้องก็รีบเกินอ่ะลูกดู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 เหนียวแขน
อย่าเพิ่งลูก
ระวังแขนระวังแขน
ขึ้นมา
น้องเอ้
นั่งดีให้นั่งน้องนั่งน้อง
ย ไหน
จ้า
เก่ง
พี่เจี๊ยบ
มา
นะเนี่ย
กับลุงต๋อน
จ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้า
เก่ง
จ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้า
มันเก่งเว้ย
เก่งจริงๆเลยลูก
ทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า
อ้วน
เฮ้ย
น้อง
เฮ้ยกลิ่น
หายใจเถอะไม่ไหวละกลิ่นมาแล้ว
กลิ่นเริ่มไม่ค่อยดีละ กลิ่นเริ่มไม่ค่อยดีละ
อ่ะอย่าไปยุ่งกับเขาให้ให้เขาเออก่อน
อาตาตอบมาลูกน้องเอ้ย
มีกลิ่นละเริ่มมากลิ่นมาแล้วอ้วนนะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย